สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรผิวหน้าเด็กนะคะ สูตรนี้ก็ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราดูเด็กลง แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆนะคะ ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวใสยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสูตรที่ดีมากๆอีกสูตรหนึ่งเลยสูตรนี้ก็มีช่องต่างประเทศหรือว่าหลายๆช่องที่นำเอามาแชร์นะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือไข่แดงนะคะ ไข่แดงเขาก็มีโปรตีนแล้วก็มีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยนะคะ ก็ให้เราตอกเอาเฉพาะไข่แดงนะคะ ส่วนผสมอีกตัวก็คือแตงกวานะคะ เราจะคั้นเอาเฉพาะน้ำของแตงกวานะคะ ก็ให้เพื่อนนำแตงกวาไปบดหรือว่าไปปั่นนะคะ หลังจากนั้นก็คั้นเอาน้ำนะคะ จากนั้นก็ให้เราใช้น้ำแตงกวา 2 ช้อนชานะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ถ้าไม่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ใช้เป็นวิตามินอ ีน้ำมันมะกอก หรือว่าเป็นน้ำมันอัลมอนด์ หรือว่าเป็น baby oil ได้นะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเราจะใช้ 1 ช้อนชานะคะ และตัวต่อไปก็คือเจว่านหางจระเข้ค่ะ ถ้าไม่มีเจว่านหางจระเข้ก็ใช้เป็นว่านหางจระเข้สดก็ได้ค่ะ เจว่านหางจระเข้เราจะใช้ 2-3 ช้อนชานะคะ และตัวต่อไปที่เราจะผสมลงไปด้วยก็คือน้ำผึ้ง ถ้าไม่มีน้ำผึ้งก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำผึ้งเราจะใส่เพียงนิดเดียวนะคะ ใส่ครึ่งช้อนชาก็พอ และตัวต่อไปก็คือวิตามินซีนะคะ ถ้าไม่มีวิตามินซีก็ใส่เป็นน้ำส้ม หรือว่าใส่เป็นน้ำมะนาวได้นะคะ ถ้าไม่แพ้น้ำมะนาวก็ใส่เป็นน้ำมะนาวได้ค่ะ ใส่ครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนวิธีการใช้ก็ให้เราหาเวลาว่างในการมาร์กหน้านะคะ หรือจะมาร์กในช่วงก่อนนอนก็ได้นะคะ สูตรนี้มาร์กได้ทุกวันหรืออาทิตย์ละ 3-4 ครั้งได้ค่ะ เราจะใช้แปรงในการมาร์กก็ได้นะคะ ก็จุ่มลงส่วนผสมได้เลยนะคะ จากนั้นก็มาร์กให้ทั่วใบหน้านะคะ เสร็จแล้วก็นวดให้ทั่วนะคะ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมเขาซึมเข้าสู่ผิวของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ สูตรนี้ก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะ เป็นสูตรที่ดีแล้วก็ง่ายมากๆเลย แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ เราทำติดต่อกันประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ เราจะสังเกตได้เลยว่าผิวของเราดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใสขึ้นด้วย แล้วก็นุ่มชุ่มชื้นด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนไม่มากก็น้อยมุกก็ฝากไว้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ